คุยเพลินเมืองไทย
คุณกรองแก้วอายุห้าสิบสองปีแล้วมาจากแม่ฮ่องสอนถามมาว่าช่วงกลางวัน คุณยายมีคุณยายนะคุณยายมักจะอยู่บ้านคนเดียวแล้วแกก็ชอบเปิดประตูให้คนแปลกหน้าเข้าบ้าน
เอา
คือคงมาเดินคุยไปมานะคะ
อืม
กลัวว่ายายจะโดนมิจฉาชีพมาหลอกหาวิธีป้องกันหรือเตือนคุณยายยังไงดี โอ้
อืมวันนี้อันนี้ลำบาก
บ้านต่างจังหวัดอาจจะชอบเปิดประตูไว้คนก็เดินมาทักทายไปมาเป็นไงไหม
ถึงไม่เปิดคนที่ไม่รู้จักมาเคาะคุณยายก็เปิดรับ
อืม
หวายอันนี้อันตรายมากเลยในยุคปัจจุบันนะ
เพราะคุณยาย เพราะว่าคุณยายยังอยู่ในในในยุคโบราณไม่ใช่ยุคในปัจจุบันนี้
ฮ่าฮ่า
อืม
คือมองโลกในแง่
แง่
มอง
ดีหมด
ดี
โลกในแง่ดี
ว่าใครแวะผ่านมาเยี่ยมหรือว่าถ้าหากว่าไม่เอ่อไม่ปิดประตูเลยคนก็เข้าไปถึงได้
อืมอืมอืม
นี่คุณลูกก็กลัวหรือคุณแม่ก็กลัวก็ต้องไปล็อกไว้ให้เออก็คือให้คุณยายปิดประตูปิดประตูเพื่อว่าเอ่อการคนที่ไม่ดีหรือมิจฉาชีพเดินเข้าไปได้ง่ายๆ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ทีนี้จะแนะนำค่อนข้างลำบาก
นะแล้วคนคนทางเหนือนี่ก็จะมีเมตตาสูง
ใช
ถูกไง
ก็จะต้องมีน้ำต้นน้ำต้นตั้งไว้ที่หน้าบ้
่ อ่
ถูก
านใคร
ถูก
าอ่า
เดินทางมาร้อนๆแล้วตักน้ำต้นได้กินน้ำแล้วก็เดินทางต่อ
อืม
อืม
ถูก
ได้คุณคุณยายนี่อาจจะมากไปนิดหนึ่งนอกจากตั้งน้ำต้นแล้วเปิดบ้านอาซาไว้อีก
อืมอืมอืม ค่ะ คือสมัยก่อนทำได้แต่ในยุคปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้โอ้โหคนไว้ใจไม่ได้นะ
<laughs> นะรู้
ลำบาก
ก็ขนาดปิดยังงัดเข้ามาเลยนะอันนี้คุณยายเปิดเลยอาจจะเข้ามาคือคนร้ายอาจจะเข้ามาตีสนิท
ถูก ถูก
นะแล้วก็
หรือจะเข้ามาเอ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาขโมย
เขาเรียกว่า คนภาษาจีนเรียกว่าใจนั่งใจหมิ่งใจซิม
แปลว่าอะไรคะ
รู้คนรู้หน้าไม่รู้ใจ
ถูกถูก
เออ
เออรู้คนรู้หน้าไม่รู้ใจ
นะคะ
อืม
อันนี้เราก็หาวิธีแก้ไขมาให้คุณกรองแก้วนะคะลองไปดูแลคุณยายเขาบอกว่าให้ติดตั้งกุญแจล็อกคุณภาพดีนะคะตามประตูด้านนอกทุกจุด
ผมสาธุเลยอย่าทำเลยครับ
<laughs> ก็คุณยายไว้
อย่าทำแล้วคุณแล้วคุณยายจะออกมายังไงถ้ามีเหตุการณ์อะไร
เออ
เออให้เป็นล็อกทุกจุดอันนี้ไม่ควรใช่ไหม
อันเนี้ย ห้ามเลย ไม่ใช่เลยไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก มันมันไม่สามารถทำได้อันนี้ขอร้องเลยอย่าทำเพราะ
อืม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 
แล้วเกิด
คนที่อยู่ข้างในจะออกมายังไงถ้ามี
ถ้าเกิดไฟไหม้ทำไงเดี๋ยวโอ
ขนาด
ถ้ามีไฟ
ยัง
้
ไหม้นะ
ไม่ต้องขนาดเราเห็นข่าวอยู่บ่อยๆไม่ต้องมีกุญแจล็อกเลยแค่อยู่ในห้องแล้วปิดประตูแล้วเป็นเด็กเนี่ยมีลูกกรงเหล็กเนี่ยคนข้างนอกยังเข้าไปช่วยไม่ได้เด็กจะออกมาก็ออกไม่ได้
เออ
อืมอืมอืม
แค่ลูกกรงนี่แล้วคุณจะเอากุญแจล็อกชั้นดีไปไปล็อกคุณยายไม่ได้เลยนะครับ
อ่า หรือใช้วิธีติดตั้งกล้องวงจรปิดสัญญาณการขโมย
ถ้ากล้องมันจะว่า
สัญญาณเตือนภัย
สัญญาณการขโมยก็ก็บ่อลักอ่ะ
ไม่ work อะนะ
ไม่ work อ่ะ
ไม่ work
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
สัญญาณการขโมยกล้องวงจรปิด
ไม่ไม่สัญญาณขโมยไม่ไม่ได้
กล้องวงจรปิด
วงจรปิดเนี่ยสมัยใหม่มีเทคโนโลยีที่สูงขึ้นแล้วคุณติดกล้องวงจรปิดเนี่ยคุณสามารถเช็คในใน iPhone คุณได้
ใช่
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ใช่
ตัวนี้เห็นด้วยแต่ว่าคุณก็จะเช็คขับรถไปเช็คเดี๋ยวคุณก็อาจจะเป็นอะไรเช็คไม่ต้องพร่ำเพรื่อได้
อืม
อันนี้เหมาะแต่ว่าสัญญาณขโมยอะไรพวกนี้ไม่มีประโยชน์หรอก
อืม
ไม่ work ค่ะ
เออไม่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 ได้ช่วยอะไรมากมายแล้วคุณยาย
เออ
ใครจะช่วยคุณยายอ่ะ
นั่นน่ะสิโอ้โห
ใครจะช่วยคุณยายเพราะว่าคนที่อยู่รอบข้างเขาไม่ได้คุ้นกับเสียงนี้ต้องคุณต้องไปบอกทั้งหมู่บ้านไหม
เออ อืม อืมอืมอืม
โอ้งั้นไม่ไหวมั้ง
อืมอืม
มันเป็นการรบกวนคนอื่นด้วยหรือเปล่าเพื่อจะเอาตัวของเราว่าดูแลคุณยายแล้วแล้วคนในชนบทก็ออกไปทำนากันอะ
อืม เขาก็ไม่ได้มองไม่ได้ดูกันต่างคนต่างนั่นไปเออ
หรือก็ออกไปไหนอะเสียเสียงมาเขาก็ไม่รู้มันคือเสียงอะไร
เขาไม่รู้เสียงอะไร
ใช่ไหมครับ
เออ
ไม่มี ติดกล้องวงจรปิดแล้วก็ให้มันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์คุณแล้วคุณสามารถดูได้คุณยายเป็นไงอาจจะไม่มีใครเข้าแต่คุณยายหกล้มนอนอยู่กับพื้นคุณก็สามารถกลับมาได้
คอยเช็ค
อืมอืม
อืม อีกอันเขาบอกว่าหน้าต่างเปิดแง้มไว้เป็นช่องเล็กๆอืมก็ไม่น่าจะ
อันนี้ดีกว่า
เนาะ
work นะป้องกันโจรถ้าโจรมันแค่หน้าต่างมันมัน
โจรยังไม่มาน้ำท่วมบ้านก่อนฝนตกมาน้ำสาดเข้าบ้านน้ำท่วมคุณยายเลย
เออ เออ
มัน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 อย่าไปคิดอะไรมากมายอะไรอย่างนั้นเลย
อืมอืม
อันที่เห็นด้วยหนึ่งกล้องวงวงจรปิด
อันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะดีกล้องวงจรปิด
นะฮะหรืออีกข้อหนึ่งเดี๋ยวนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเราท่านเมตตามากมายแล้ว ฝากคุณยายไว้กับตำรวจไง
เออเหมือนฝาก
เออ
ฝากบ้านไว้กับตำรวจ
บ้านฝากบ้านไว้กับตำรวจ
อะไรตู้สีแดงใช่
ก็
ใช่
ไหมเออบ้านนี้มีตู้สีแดง
ไม่ต้องตู้สีแดง ฝากบ้านไว้กับตำรวจแล้วเขาจะมาตรวจเช็คให้อาจจะเป็นสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงเวียนมอเตอร์ไซค์มาเขาจะมาจดไว้ไอ้ตู้แดงนะไม่ค่อยได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่หรอกฝากบ้านไว้กับตำรวจอันนี้มันมากกว่าตู้แดง
เออเออ อ่าอ่าอ่า
และอีกอันหนึ่งก็คือทำได้เลยคือสร้างมิตรกับเพื่อนบ้านมีเมตตาจิตแผ่ให้กับเพื่อนบ้านเยอะๆ
อันนี้อันนี้แน่นอนอันนี้อัน
อันนี้ใช่
และฝากเพื่อน
นี้เป็นเรื่องที่
มันจะได้ช่วย
บ้าน
แน่นอน
กันเป็นหูเป็นตา
ไหมเออฝากเพื่อนบ้าน
เลี้ยงสุนัขช่วยไหม
เพราะ สุนัขเหรอไม่ช่วยอ่ะ
ไม่อะนะ
บางทีสุมักเป็น
ไม่ช่วย
ไม่ช่วยอะโอ
ภาระอีก
ไม่ช่ว้ยอ่ะไม่ช่วยอ่ะ
เดี๋ยวมันก็นะอืม
ไม่ช่วยเพราะว่าฝากบ้านไว้กับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่เหมือนกับกล่องแดงนะไม่เหมือนกับตู้แดงนะ
<laughs> ครับ
ตู้แดงเนี่ยตำรวจมาแค่แค่แค่มาดึงแล้วก็มาเซ็นชื่อ
แค่แค่มาเดิน เออฝากบ้านทำไงพี่
แล้วก็ใส่ไป ฝากบ้านเนี่ยเขาจะมาดูคุณยายครับเป็นยังไงไหมครับอะไรไหมครับหรือถ้าไม่มีใครอยู่เนี่ยเขาจะอาจจะมีกุญแจจากเจ้าของบ้านให้บริเวณรอบนอก เข้าไปตรวจดูรอบนอกแล้วมีการถูกงัดแงะถูกอะไรหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อเขาจะช่วยดู
แต่ถ้าหากว่ามีคนอยู่บ้านว่าคุณเจ้าหน้าที่คะเราทั้งหมดเนี่ยจะไปเที่ยวต่างจังหวัดแต่จะมีคุณยายอยู่บ้านแต่ไม่ต้องห่วงอะไรนะอาหารอาหารอะไรเตรียมให้คุณยายหมดแล้วช่วยแวะเวียนมาดูแล้วคุยกับคุณยายหน่อยหนึ่ง
เขาก็จะดูให้
นี่เขาเรียกว่าฝากบ้านไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อื ม
อ๋อเออแบบนี้น่าจะดี
เขาดีกว่ากล่อง
เนาะ
มากกว่า
แดง
ตำรวจสมัยนี้น่า
อัน
อืม
รัก
เนี้ยดีที่สุด
อืม
หรือว่าก็ว่าช่วยเจ้าหน้าที่หน่อยติดกล้องวงจรปิดแล้วก็ให้มันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ที่จะตรวจสอบได้
อืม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 เขาบอกว่าอีกอันหนึ่งควรจะเก็บอุปกรณ์อันนี้ก็มันต้องทำขนาดนั้นไหมพวกมีดพระอะไรมีดพระโอ้
อะไรอ่ะ โอ้ยผมว่าคิดมากไปนะหลายอย่าง
พวกจริงๆจริงๆจริงๆขโมยมันมามันก็
หลายหลายอย่างเนี่ยเท่าที่ดูแล้วขอเป็นสองข้อเนี่ย
หิ้วมาด้วยนะ อืม
เท่านั้นเองอย่าคิดมากเลยเปิดแง้มไว้ขโมยก็ปีนเข้าได้
อืมอืมขโมยเดี๋ยวนี้เก่งจะตาย
ใช่ไหม เออคุณจะไปคิด
เก่งเก่ง
มันรู้มากกว่าเราอีกเออ
อะไรอ่ะ คือแบบโบราณเขาพูดไงว่าในพรานย่อมได้สัตว์อยู่เสมอ
อ่า
เพราะว่าฝ่ายหนึ่งระวังตัวกับฝ่ายหนึ่งจ้อง
อืม
อ่า
อืม
ฝ่ายระวังตัวพริบตาแค่นี้ก็เสร็จแล้วโป้งอยู่แล้ว
อ่าอ่า
อืม
เพราะฉะนั้นแล้ว เฝ้าระวัง ก็สู้กับคนที่เขาจ้องเราไม่ได้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจ้องเราอยู่หน้าจอโทรศัพท์บ้างให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยมาจ้องแทนให้เราด้วย
อืม อืมอืม
สองอย่างเนี่ยผมว่าคุ้มที่สุดแล้ว
ก็บอกคุณยายไม่ต้องเปิดประตูรับคน หรือมีคนมาอยู่เป็น
เอออันเนี้ย
หรือเปิดคุณก็เห็นแล้วคุณยายเปิดรับใครเนี่ยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ไหม
เพื่อน เออเราก็ต้องคอยเช็คอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้เขาจะเปลี่ยนมาเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งโทรง่ายเลยในวันวัน
เออ เขายังไม่ใช้นะรู้สึกยังไม่ใช้นะเอออีกหน่อยเขาจะใช้เออ
อย่างอย่างพูดไปก่อนว่าอีกหน่อยจะง่ายขึ้นตรงเนี้ยสองแห่งนี้ผมว่าช่วยได้อย่างมากมายแล้ว
ค่ะอ่ะคุณกลองอะไรนะกลองแก้วกลองแก้วนะคะจากแม่ฮ่องสอนก็ลองคุยคุณยายดีๆว่าคุณยายอย่าไปเปิดรับใครเลยแต่จริงๆเราว่าควรจะหาใครมาอยู่เป็นเพื่อนคุณยาย
แต่แต่แต่คุณยายห้ามไม่ได้หรอกบางทีคนตะโกนมาคนรู้จักอะ ไม่ได้ลูกสาวหังไม่ไม่ให้เปิดอะไรเงี้ยทะเลาะกับเพื่อนบ้านเลยครับจะเป็นมิตรกัน
เออ
ใช่ไหม
เออยุ่งเลยยุ่งเลยเออ
มันลำบากมันลำบากปล่อยไปตามธรรมชาติอย่าคิดมากอย่าวิตกจริตมากแล้วก็ใช้สองอย่างหนึ่งมีกล้องวงจรปิดเชื่อมมาโทรศัพท์ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจในเวลาเดียวกันฝากด้วยว่าคุณเจ้าหน้าที่ครับดิฉันมีคุณยายอายุมากแล้วแวะเวียนมาดูหน่อยฮะสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงฉันจะกลับบ้านเวลานั้นเวลานี้
อืมเท่านั้นแหละ
แล้วก็ ซื้อขนมนมเนยอะไรไปให้เจ้าหน้าที่หน่อย
อ่า
ข้าวผงข้าวผัดอะไรไม่ได้ติดสินบนนะ
อ่า
ครับครับ
มิตรจิตมิตรใจกันโบราณ
น้ำจิตน้ำใจ
ไม่ได้อะไรเป็นมากมายจนสร้างเนื้อสร้างตัวได้ไม่ใช่
โอ้โห
ไม่ใช่ อย่างนั้นเรียกว่าคอร์รัปชันไม่ดี
อุ้ยอันนี้ปปชมาแล้วฮะ
อันนั้นไม่เอาไม่เอา
อ่ะ
ผมขอเชิญแฟนๆรุ่นใหญ่ร่วมทำกิจกรรม ยิ้มรุ่นใหญ่ ด้วยการส่งภาพเดี่ยวรอยยิ้มของตัวเองในปัจจุบันนี้มาทาง Facebook ของช่องเพลินทีวีครับ
โดยระบุชื่อและจังหวัดและอย่าลืมวงเล็บมาด้วยว่ารายการคุยเพลินเมืองไทย
ภาพที่ถูกคัดเลือกมาออกอากาศในทุกวันศุกร์นะคะเจ้าของภาพก็จะได้รับรางวัลเป็นบัตรที่พักจากภูทยารีสอร์ทแอนด์สปานะคะจังหวัดอยุธยาสัปดาห์ละหนึ่งรางวัลค่ะร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
คุยเพลินเมืองไทย